สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Qi offlane นะครับ จะมาสอนการเดินเกมการชนเลนและก็การดักพุ่มนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ไอเทมที่ผมใช้ก็เซตนี้เลยนะครับ ส่วนพลังแฝงที่ใช้นะครับเป็น Devil Awakening นะครับ ส่วน rune ที่ใช้นะครับ Onslaught 9 เม็ด Rage 1 เม็ด Assassinate 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ด ส่วน spell เกมนี้ผมก็ใช้เป็น Flicker นะครับ โอเคครับ จะเป็นไงเราไปดูวิธีการเล่น Qi offlane กันในเกมกันได้เลยนะครับ Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมมา ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่นฉี offlane ชนเลนกับลิงนะครับ เรามาอธิบายตัวละครของฉีกันก่อนนะครับ ฉีเป็นตัวละครสามารถ sustain ได้นะ และยังเป็นตัวละครที่สามารถดักพุ่มได้เก่งเหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการใช้ skill นะครับ ก็จะเป็นการใช้ skill ให้โดนศัตรูหรือว่าโดน creep เพื่อหา stack มาเล่นนะครับ stack ของฉีก็จะเป็นการดูดเลือดนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายใน fight มากขึ้นนะ หรือว่าเราจะยืนเรียนแข็งกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ช็อตนี้ก็เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็มาตีมังกรเล็กได้เลยนะครับ เพื่อหาตังค์ให้ได้มากที่สุดนะ ส่วนวิธีการดักของฉีนะครับ เราพยายามอ่านลายเดินของฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามจะมาเดินเคลียร์ creep หรือว่าจะไปเดินเติมเลนนะครับ เราก็จะดักกลางพุ่มแม่น้ำหรือว่าพยายามดักในจุดที่ฝั่งตรงข้ามจะเดินเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับ ส่วนตัวฉีเป็นตัวละครที่เก่งระดับหนึ่งนะครับ สามารถชนเลนกับ offlane ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะ ในเกมนี้ก็ชนเลนกับลิงด้วยนะครับ ลิงก็เป็นตัวละครที่ต้องการตังค์นะครับ ถ้าเรากดดันลิงได้เยอะๆนะครับ ลิงก็จะสามารถหาจังหวะการเล่นได้ยากนะครับผมช็อตนี้ก็พยายามใช้ skill ให้โดน creep หรือว่าโดนคนนะครับ แล้วก็ใช้ stack ตีดูดเลือดฝั่งตรงข้ามไปนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการออกรองเท้าของ offlane นะครับ ก็จะเป็นการออกรองเท้าแก้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อเราเจอตัว CC เยอะนะครับ เราก็ออกรองเท้ากัน CC นะ ส่วนในเกมนี้ผมเจอลิงนะครับ ก็ออกรองเท้า Sonic Boot หรือว่ารองเท้าเกราะนะครับ ก็จะทำให้ลิงเล่นกับเราได้ยากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เมื่อเรามีตังเราออกของแท้งหรือว่าเราออกเกราะเยอะๆนะครับ ลิงก็จะเล่นได้ยากกว่าเดิมนะครับ วิธีการกดดันเลนก็ประมาณนี้นะครับ ช็อตนี้เราเคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วก็ลง wave ล่างได้เลยนะ การเล่นป่าที่ดีนะครับควรรอเพื่อนด้วยนะครับ แต่ป่าเกมนี้ไม่รอผมเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็คอยดักพุ่มคอยหาจังหวะการเล่นต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเติมเลนของเรานะครับ เราก็คอยดูป่าเรานะครับ ว่าจะไปตี Abyssal Dragon หรือว่าจะมาตี Dark Slayer นะครับ เพราะว่าการที่ป่าเราจะไปเติมเลนไหนหรือว่าไปเล่นเลนไหนนะครับ ก็จะทำให้เราแบบไปเติมได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถปิด fight ศัตรูได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ พอเราตี Dark Slayer เสร็จแล้วนะครับ timing ป่าของฝั่งตรงข้ามก็จะขึ้นนะครับ เพราะว่าป่าเกมนี้จบเลนบนนะครับ blue ฝั่งตรงข้ามก็ขึ้นนะ เราที่ตี Dark Slayer เสร็จแล้วนะครับ ก็มา invade ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ เป็นการ invade buff หรือว่าจะเป็นการ invade หลุมเล็กก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ป่าฝั่งตรงข้ามมีเงินน้อยกว่าเรานะครับ หรือว่ามีเงินน้อยกว่าป่าฝั่งเรานะครับ มันจะส่งผลทำให้ป่าฝั่งเราเดินเกมได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ป่าฝั่งตรงข้ามก็ จะมีเงินน้อยหาจังหวะการเล่นได้ยากนะช็อตนี้เราก็กลับมาเคลียร์ creep กันก่อนนะครับส่วนเวลาลิงเข้ามานะครับเราพยายามยืนติดกำแพงนะครับแล้วก็ใช้ skill ulti ผลักเข้ากำแพงไปนะครับก็จะทำให้เราสามารถฆ่าได้ง่ายหรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นการต่อ combo ให้ดีนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยง stack ดูดเลือดไปได้เรื่อยๆนะครับเกมนี้เป็นลิง offlane ไม่สามารถออกตัดเลือดได้นะครับเพราะว่าลิงเป็นตัวละครที่ต้องการ critical เยอะนะครับก็จะทำให้ลิงแบบไม่สามารถตัดเลือดเราได้หรือว่าสู้กับเราได้ยากนะครับชีก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถแก้ offlane ได้เยอะนะครับตัวอย่างเช่นฟอร์เรนก็สามารถแก้ได้นะครับเพราะว่าจังหวะในการเข้าหรือว่าจังหวะในการเล่นก็สามารถพลิกผันได้ตลอดเวลานะครับแต่หลักๆก็จะเป็นการเล่นเชิงซะมากกว่านะครับการเล่น offlane ถ้าเชิงใครหนากว่านะครับหรือว่าวิธีการเล่นใครคมกว่านะครับก็จะสามารถกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้นะครับความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเกมไหน offlane โหดนะครับก็จะทำให้ mage หรือว่าทำให้ป่าฝั่งเราเล่นได้ง่ายกว่าปกตินะครับว่า offlane นะครับจะสามารถเดินมาตัด wave หรือว่าสามารถเดินเข้าไป invade ฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็จะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะช็อตนี้ก็ได้ลิงมาหนึ่งตัวนะครับ blue ฝั่งตรงข้ามใกล้จะเกิดเราก็ invade เข้าไปได้เลยนะครับส่วนการ invade ของเรานะครับเราก็เรียกเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับก็จะทำให้การ invade ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะหรือว่าการที่ฝั่งตรงข้ามเห็นเราเยอะๆ ก็จะไม่กล้าเข้ามาเล่นกับเรานะครับก็จะส่งผลทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับส่วนวิธีการเล่นของชีนะครับเราพยายามมี ulti ก่อนจะเล่นนะครับเพราะว่า ulti ชีจะสามารถพลิก fight ได้นะแต่ที่สำคัญวิธีการเล่นก็คือการใช้ stack ของชีนั่นเองนะครับ stack ของชีก็จะสามารถดูดเลือดได้ง่ายนะครับแล้วก็หาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับส่วน trick ในการเล่นของชีนะครับเราพยายามใช้ skill หนึ่งในการ stun ศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ ulti ผลักติดกำแพงไปนะครับมันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับจะเป็นการสร้างจังหวะให้เพื่อนหรือว่าสร้างจังหวะให้ตัวเองนะครับดังนั้นนะครับชีก็ยกเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถชนเลนกับ offlane ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับช็อตนี้เราก็มายึดพุ่มกันก่อนนะครับพุ่มนี้ก็เป็นพุ่มอีกสำคัญสำหรับการเล่น offlane เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามายึดพุ่มนี้เวลาที่จะมาเคลียร์ creep หรือว่าหาจังหวะการเล่นนะครับถ้าเรามายึดพุ่มนี้ก่อนได้นะครับก็จะทำให้เราแบบหาจังหวะก่อนศัตรูนะครับแล้วก็สามารถตีป้อมได้นะช็อตนี้เราก็เคลียร์ creep กันก่อนนะครับพอเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับ creep ชนบ้านเราก็ตีบ้านได้เลยนะครับมันก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะการดักของชีก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับช็อตนี้ก็ตีป้อมกันไปก่อนนะครับพอเราได้ป้อมเสร็จแล้วนะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับก็จะเป็นการดันเลนต่อไปหรือว่าจะไปเคลียร์ wave กลางนะครับแต่ช็อตนี้ mage เรามาเคลียร์ wave กลางแล้วนะครับเราก็หาจังหวะการฟาร์มหลุมเล็กของศัตรูก่อนหรือว่าคอยหาจังหวะการดักศัตรูนั่นเองนะครับส่วนวิธีการดักของเราเกมนำแบบนี้นะครับก็จะเป็นการดักพุ่มแล้วก็สามารถต่อเลือดศัตรูได้ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการค้ำ fight ให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็หาจังหวะการเล่นให้แบบ play safe นั่นเองนะครับส่วนวิธีการเลือกตัวที่จะดักนะครับเราพยายามเลือกตัว offlane ก่อนนะครับเพราะว่า offlane ฝั่งตรงข้ามเป็นลิงด้วยนะครับสามารถล้วงเพื่อนเราได้ง่ายๆนะพอเราตี wave กลางเสร็จแล้วนะครับ blue ฝั่งตรงข้ามใกล้จะเกิดเราก็คอยไปตี blue ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับเวลาเราตีเราก็ลากเข้าพุ่มด้วยนะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่เห็น buff ของฝั่งตัวเองนะครับแล้วก็จะทำให้เราดักได้ง่ายนะครับการที่เรามี ulti เราก็ พยายามใช้ ulti ผลักเข้ากำแพงนะครับแล้วก็ใช้ skill หนึ่งในการ stun ศัตรูแล้วก็ย้ำ ulti อีกหนึ่งทีนะครับการที่ฝั่งตรงข้ามโดนเราแบบเต็มชุดแบบนี้นะครับอาจจะรอดได้ยากนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับพอได้ Dark Slayer เสร็จแล้วนะครับเราก็กลับไปเคลียร์ wave ล่างเหมือนเดิมนะครับการเล่น offlane ที่ดีนะครับเราก็ควรเคลียร์ creep ก่อนที่จะไปเติมนะครับเพราะว่าการเคลียร์ wave นะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามกลับมาเคลียร์ wave ฝั่งตัวเองนะครับแล้วมันจะส่งผลต่อการ fight ของฝั่งตรงข้ามให้หาจังหวะการเล่นได้ยากนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็พยายามตีป้อมไปก่อนนะครับส่วนเวลาเราจะตีป้อมแรงๆนะครับเราพยายามใช้ skill ให้มี stack นะครับแล้วก็จะตีกับป้อมได้นะครับก็จะเป็นการเลี้ยง stack ตีป้อมแบบหาจังหวะการเล่นได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับพอเราได้ป้อมฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะระแวงเรานะครับเมื่อเราดัน wave สูงๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะส่งคนมาเคลียร์ creep นะครับแล้วก็หาจังหวะการเล่นได้ยากนะครับช็อตนี้เราก็ดักพุ่มกันไปก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราดักพุ่มได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ยากนะช็อตนี้ก็ได้ลิงมาหนึ่งตัวนะครับใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงรู้ว่าลิงจะมาเคลียร์ creep ตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าการที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับก็จะมาหาเงินในการฟาร์มนะครับเมื่อลิงไม่มีเงินนะครับลิงก็ต้องหาเงินให้ได้มากที่สุดนะครับคอยตี object จะคอยตีหลุมเล็กของฝั่งตัวเองนะครับไม่ใช่อะไรนะครับผมเคยโดนมาเยอะแล้วนะผมก็เคยเป็นเหมือนลิงเหมือนกันนะครับไม่มีตังก็คอยหาจังหวะการฟาร์มก็โดนฉี่ดักแบบนี้เหมือนกันนะก็จะเป็นการ feedback กับตัวเองเรื่อยๆนะครับว่าช็อตไหนเล่นได้ช็อตไหนเล่นไม่ได้นะครับพอ blue ฝั่งตรงข้ามเกิดนะครับเราก็ invade อีกเหมือนเดิมนะครับเวลาเรา invade นะครับเราก็พยายามหาจังหวะในการผลักศัตรูเข้ากำแพงนะครับก็จะทำให้เราเล่นได้แบบชิลๆนะครับพอเราได้ป่าฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะครับเราก็จะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะเพื่อนเราที่เป็นโจ๊กเกอร์ก็จะเล่นได้ง่ายนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเอาซิลมาแก้โจ๊กเกอร์เรานะครับเราที่ล้วงฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับก็หาจังหวะการเล่นได้แบบ play safe นั่นเองนะแต่ช็อตนี้ลิงขึ้นข้างบนนะครับผมที่กำลังจะไปเคลียร์บนนะแต่เพื่อนก็เดินกันมาเป็นขโยงเลยนะครับผมก็ตัดสินใจลงไปเคลียร์ล่างดีกว่านะครับเพราะว่าการที่เราไปเติมเลนใดเลนหนึ่งนะครับก็จะเสี่ยงสมดุลมากเกินไปนะควรดักหรือว่าควรเคลียร์ creep ในเลนอื่นๆด้วยนะครับก็จะทำให้เราแบบหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็พยายามล้วง mage นะครับมี flicker ก็กดใช้ไปนะแต่ช็อตนี้ผมผลักว่าวไปหนึ่งทีนะครับการที่ฉี่ไม่มีผลักก็เหมือนแบบนาคอสไม่มี blue นะครับใครที่อยากเล่นฉี่ช่ำๆนะครับก็ควรวาด skill ไว้ในหัวนะครับว่า skill เราแบบระยะประมาณไหนนะครับถ้าเราเข้าไปในระยะนี้เราสามารถเล่นได้หรือเปล่านะถ้าเราแบบคำนวณระยะได้นะครับการที่เราเล่นฉี่ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะผมลืมบอกไปนะครับการเล่น offlane ที่ดีนะครับก็ควรล้วงฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้วง mage หรือว่าการล้วง carry นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของเราด้วยนะครับเมื่อป่าฝั่งเราหรือว่าเพื่อนเราไม่สามารถล้วงได้นะครับหน้าที่ของเราก็จะเป็นการล้วงเหมือนกันนะคอยแบบตัด fight ข้างหลังของฝั่งตรงข้ามนะเมื่อเราตัด fight ข้างหลังของฝั่งตรงข้ามได้นะฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ยากนะครับตัวอย่างเช่นเมื่อเราล้วง carry หรือว่าล้วง mage ของฝั่งตรงข้ามได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะไม่มีตัว damage หรือว่าตัวจ่าย CC นั่นเองนะครับช็อตนี้ก็ flicker skill 1ไปนะครับแล้วก็ผลัก ulti เข้ากำแพงนะก็จะสามารถหาจังหวะการเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามได้นะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็บวกอยู่เลนบนอยู่นะครับลิงกำลังล้วง carry เรานะครับเราก็รีบไปช่วยเพื่อนนะครับเมื่อลิงจะหนีนะครับเราก็ พยายามใช้ skill 1แล้วก็ใช้ skill 2ในการปิด damage นะครับทีนี้ก็ได้ Legendary มานะครับแล้วเราก็ค่อยๆหาจังหวะการผลักนะครับเมื่อเราผลักได้นะครับเราก็จะสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็เก็บมาแบบ triple kill นะครับเป็น triple kill แบบเฟียวๆนะครับแล้วเราก็หาจังหวะการดัน wave ได้เลยนะครับเมื่อ wave ฝั่งเราเข้าบ้านเราก็ตีป้อมฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับการที่เราได้ป้อมเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราได้ป้อมบนนะครับเราก็จะสามารถดักพุ่มที่อยู่ตรงข้างๆป้อมบนของฝั่งตรงข้ามได้นะพุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพุ่มที่ผมแนะนำนะครับพุ่มที่ผมบอกเมื่อกี้นะก็จะเป็นพุ่มไม้กินคนนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามจะมาเคลียร์ wave บนนะครับการที่จะเดินตัดหน้า red buff ของฝั่งตรงข้ามเข้ามาเคลียร์ creep ก็จะทำได้ยากนะเพราะว่าพุ่มนั้นเราดักไว้แล้วนั่นเองนะครับแล้วเราก็มาเอา buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามเพื่อเพิ่มลด cooldown ให้เรานั่นเองนะครับข้อดีของการมีลด cooldown เยอะนะครับก็จะทำให้เราสามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะครับเพราะว่าอาชีพเป็นตัวละครที่สามารถ sustain ได้นะใช้ skill แล้วมี stack ก็สามารถดูดเลือดได้นั่นเองนะครับช็อตนี้ก็พยายามดูดเลือดเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับแล้วก็หาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะโดยการเล่นของเรานะครับเราก็ดักพุ่มไว้ก่อนนะคอยรอให้เพื่อนเราแบบล่อมานะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาใกล้ๆเรานะครับเราก็คอยใช้ passive คอยใช้ skill ในการ burst นั่นเองนะครับแต่ช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่าน่าจะรู้ว่าเราอยู่ในพุ่มนี้นะครับการที่ไม่เข้าก็เป็นผลดีของฝั่งตรงข้ามนะครับช็อตนี้ก็ใช้ skill ต่อฝั่งตรงข้ามไปนะครับก็จะเป็นการคอยตัดเลือดคอยหาจังหวะการเล่นนั่นเองนะครับช็อตนี้ลิงก็เข้าข้างหลังนะครับโชคดีนะครับคิกซี่อยู่ใกล้ผมพอดีนะครับผมก็ใช้ skill 1ใช้ ulti ผลักปีกำแพงไปนะครับก็ได้ kill ลิงมาอีก1 kill นะครับแล้วเราก็มา invade ฝั่งตรงข้ามไปนะครับคอยเคลียร์ creep บนเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเคลียร์ creep หรือว่าคอยตัด wave บนนั่นเองนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็เล่นอยู่ตรงกลางอยู่นะครับเราก็คอยไปเติมเพื่อนนะครับโดยการที่เราจะคอยไปเติมนะครับเราก็ต้องใจเย็นๆนะแต่ช็อตนี้ผมพลาดนะครับผมมี flicker ulti skill 1ครบเลยนะครับแต่ผมก็ผลักว่าวนะครับแล้วก็โดนแบบอิลูเมียแบบ stun CC คอยจ่าย damage คอยจ่าย CC เรื่อยๆก็ตายไปนั่นเองนะครับ พอเราเกิดมาแล้วนะครับ buff ฝั่งเรายังอยู่นะครับแล้วก็ตีได้เลยนะครับเพราะว่าป่าเกมนี้เป็นป่าที่ไม่ต้องใช้ mana นะครับเราก็สามารถเอาได้เลยก็ผมขอแล้วนะครับพอเราได้ buff ฟ้าแล้วนะครับเราก็คอยไปเคลียร์ wave บนด้วยนะครับเพราะว่า wave บนกำลังดันเข้าบ้านเรานะครับการที่เราไม่ดัน wave แล้วเราไปเล่นนะครับก็อาจจะทำให้ป้อมเราแตกได้นะครับช็อตนี้ซิลก็แหลมนะครับเพื่อนเราก็กำลังมาปิดนะแต่ฝั่งตรงข้ามก็หายเหมือนกันนะครับดังนั้นวิธีการเล่นของเราก็คอย play safe ในการเข้านะช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามก็กำลังจะมาปิดเราที่ตรงป้อมกลางนะครับผมตัดสินใจไล่โรมี่ของฝั่งตรงข้ามออกไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ปิดหลังของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับก็จะเป็นการเล่นให้ play safe ที่สุดนะครับช็อตนี้ก็พยายามใช้ skill ให้คุ้มนะครับโดยการปิดหลังศัตรูให้ได้ง่ายที่สุดนะช็อตนี้ก็ได้ซิลมาอีก1 kill นะครับ creep บนเข้าแล้วก็เคลียร์ wave บนได้เลยนะครับการที่เราเคลียร์ wave บนได้นะครับเราก็จะมีเงินมากขึ้นนะสังเกตนะครับผมจะเคลียร์ wave บ่อยมากเลยนะครับเพราะว่าการดัน wave นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเดินเกมด้วยนะครับการที่เราดัน wave สูงๆไว้เยอะๆนะครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามกลับมาเคลียร์ wave เรานะครับแล้วก็จะทำให้เราแบบหาจังหวะการดักได้ง่ายกว่าปกตินะครับช็อตนี้ก็เคลียร์ wave บนกันไปก่อนนะครับพอเราเคลียร์ wave บน wave นี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นไปเคลียร์อีก wave หนึ่งนะครับก็จะเป็นการเคลียร์ wave ให้แบบสูงๆเข้าไว้นะครับเมื่อเราเคลียร์เสร็จนะครับเราก็คอยหาจังหวะการดักได้เลยนะครับส่วนวิธีการดักของเรานะครับเราก็ ควรดักอยู่หน้าพุ่ม red หรือว่าควรดักอยู่พุ่ม red นั่นเองนะครับการที่เราดักพุ่มได้นะครับเราก็จะสามารถหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนได้นะครับเมื่อเราตัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปได้นะครับการเล่นของเราก็จะขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามก็เห็นเราแล้วนะครับเราก็ตี red ได้เลยนะครับพอเราตี red เสร็จแล้วนะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับว่าจะเป็นการเข้าไปเติมเพื่อนหรือว่าจะเป็นการดักต่อนะแต่ใน play นี้ผมตัดสินใจดักต่อนะครับเพราะว่า creep บนกำลังชนกับ wave บนนะครับพอ creep บนชนกันเสร็จแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมาเคลียร์ wave บนนะดังนั้นเราจะดักพุ่มนี้ก็จะเป็นพุ่มที่ดีที่สุดนะครับอิลูเมียก็กด ulti ไปแล้วนะครับไม่สามารถเห็นเราในพุ่มนี้ได้นะครับแต่การดักพุ่มของเรานะครับต้องใจเย็นๆนะครับต้องใจนิ่งไว้นะเมื่อฝั่งตรงข้ามเข้ามานะครับเราก็จะมีโอกาสในการปิดงานนั่นเองนะครับช็อตนี้ซิลน่าจะมาเคลียร์บนแน่นอนนะครับยังไงมาไม่ต่ำกว่า2คนแน่นอนนะครับเราก็ล้วงซิลก่อนนะครับเพราะว่า carry ไม่ค่อยมี damage นะครับในเกมนี้ส่วนการดักของเรานะครับก็ combo เหมือนเดิมนะครับใช้ skill 1ใช้ ulti ผลักตีกำแพงไปนะครับแล้วก็หาจังหวะการไหลได้เลยนะครับช็อตนี้ก็ได้ double kill มานะครับแล้วก็ป่าฝั่งเราก็มาปิดงานช่วยเรานะครับแล้วก็เก็บ triple kill มานะครับแล้วก็ไหลมาอีกหนึ่งตัวได้เป็น quad kill ในเกมนี้นะครับเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปเข้าแล้วก็ตีป้อมได้เลยนะครับส่วนเกมนี้ผมอยากได้ mega kill มากๆเลยนะครับผมก็พยายามใช้ skill 1ผลัก ulti เข้าไปนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเป็นอิลูเมียนะครับผลักเราออกมานะก็ทำให้ป่าของเราเก็บงานอิลูเมียไปได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว